เออต้องอยู่ที่ผู้บริหารแล้วล่ะ
เออ เอ
เออไหน
อยังไงดี
ก็
อ๋อลองอ้อนหน่อยสิลองอ้อนหน่อย
ยังไงดี
โอ้โหก็เอ่อถ้าผู้บริหารวันวอนดูอยู่นะครับผมก็ยินดีร่วมงานอีกสักสิบครั้งเลยครับไม่ไม่ใช่ครั้งสองครั้งครับยินดีร่วมงานทั้งปีเลยนะครับก็
เออ เออ
เอ่อจ้างได้ครับว่างเสมอครับ
<chuckles>
ครับ
เออ อ่ะ ฝากถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับฝากถึงงานวันนี้ด้วยครับผมก็เอ่อสำหรับคนที่อยู่สามย่านมิตรทาวน์อะไรอย่างเงี้ยที่เห็นเสียงนู่นนี่นั่นเอ้ยเสียงผมเองนะครับผมก็มันคืองานของวันวอนนะครับเปิด product ใหม่ชื่อว่าโรมีเป็นขนมแป้งข้าวเจ้านะครับอบไม่ทอดนะไม่ผ่านการน้ำมันไม่ผ่านน้ำมันเลยนะครับผมก็ถ้าเอ่อรู้จักวันวอนอยู่แล้วคุณน้องอ่าชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะว่างใจคุณหน้าน้องว่างใจอยู่แล้วก็เอ่อถ้าเป็น big fan น้องอยู่แล้วก็อุดหนุนได้เลยครับอร่อยแน่นอนครับผม
เป็นไงคะคุณชัดเจน
ครับ
โอเคไหมคะช่วงนี้คุณชัดเจน
โอเคช่วงนี้โอเคช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยเมื่อวานไม่ค่อยมีชัดเจนเท่าไหร่น้อยแต่ว่าวันนี้วันนี้ผมคิดว่าเส้นเรื่องอ่ะมันน่าจะถูกโยนไปแล้ว
อืม อ่า
โยนไปถึงตัวละครอื่นๆนะอย่างที่บอกไปว่ามันมีอีกหลายตัวละครเลยที่มีปม
อืม
อี พี นี้นะผมดูจาก teaser ผมเดาว่าน่าจะเป็นของตัวเคเบิลหรือของพี่มาร์จิ
อืม อืม
เรื่องแบบว่าแม่ที่กดดันให้เรียนหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะแฝงไปด้วยความสัมพันธ์ของเซนชินทุก อี พี อยู่แล้วแหละแต่มันจะมีเส้นเรื่องของตัวละครทุกตัวละครแล้วต่อจากนี้ไป
ชัดเจนเหนื่อยไหมคะกับการที่ต้องคอยวิ่งตามชิน
เหนื่อยจริงๆชัดเจนควรไปอังกฤษแล้ว
<chuckles> อ่าฮะ
ตาม draft แรกอะผมพูดไปแล้วว่าผมต้องไปอังกฤษแล้ว
เออเหมือนเหมือนนางจะไปแล้วเนาะ
ควรไปแล้วแต่ว่าพี่ฝนบอกว่าไม่ได้
อ่า ต้องอยู่ต่อ
เรื่องนี้มันเครียดเกินไปถ้าชัดเจนไปอะแล้วความน่ารักอยู่ไหน
อ่า
ก็เลยแบบอยู่ต่อก่อนเดี๋ยวค่อยไปได้ไปแน่ๆคือยังไงก็ไปแน่ๆแต่ไปเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
อืม อ่าแต่ชัดเจนบ้านรวยเนาะ
ครับ ก็
ก็
ทุกทุกตึกน่าจะเป็นของพ่อชัดเจนชื่อพ่อชัดเจนน่าจะมีอยู่การบริจาคทุกตึก
เออ เออแต่ชัดเจนก็คอยแบบเป็นอะไรนะหนุ่มวายช่วยชงอยู่นะ
ครับ ก็เป็นหนุ่มวายช่วยชงเอาจริงๆบางใครใครจะไปรู้ว่าชัดเจนอาจจะบงการเบื้องหลังทั้งหมด
เอ อ อืม นั่นน่ะ
เป็นหัวหน้าพี่เจ๋งอีกทีหนึ่งนะ
โอ้
จ่ายพี่เจ๋งนะ
ยิ่งใหญ่มากเออ
ช่วยไปหาเรื่องไอ้เซนจินให้หน่อยให้มันแบบ
เออ ให้มันตีกัน
เนี่ยให้มันตีกันแล้วกลับมาช่วยกัน
อืม
คือมันเคยทะเลาะกันแยกกันไปใช่ไหม
อืมอืม
จ้างพี่เจ๋งบอกทำให้มันแบบสามัคคีกันแล้วมากระทืบพี่เจ๋งโดนกระทืบให้หน่อย
อืม อืม
เออ
เรื่องจริง
เขาจะได้พี่เชื่อปะล่ะ
<laughs> พูดจากมานี่คือไม่เชื่อเลย
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
เฮ้ยแต่มันกลายเป็นมีมนะที่เธอแบบไปอยู่บนดาดฟ้ากันนะคะมันกลายเป็นมีมในโซเชียลที่แบบแซวอะไรนะขี้งอนอะไรนะ
อ๋อจริงขี้งอนจริงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น่ารักจริงๆเล่นซีนนั้นน่ะตอนแรกพี่ฝนบอกว่าเล่นจิ้นกว่านั้นอีกนะ
ชีงอนจำได้ไหมเออ เออ อ่า
บอกเนี่ยมึงพี่บอกว่ามึงเล่นเป็นสาววายเกินไม่ได้ต้องเล่นเป็นชัดเจนที่
อ่า อ่า
คือผมไปรู้ situation ของซีนแล้วแล้วก็บอกอ๋อซีนน่าจะต้องการความจิ้นแน่เลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วชัดเจนอ่ะแค่ซื่อแล้วก็แบบอะไรก็ได้ที่ทำให้กลับมาคืนดีกันน่ะถ้าจะเซนจะเกลียดเดี๋ยวก็เกลียดเยอะๆไปเลยอยากให้คืนดีกันไม่ได้ต้องการให้เป็นแฟนกันไม่ต้องการให้รักกันแต่ต้องการให้กลับมาเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม
คือผมว่าความน่ารักของตัวชัดเจนมันคือมีความต้องการเดียวทั้งเรื่องเลยอะแล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาดีกัน
ทำให้เพื่อนดีกัน แต่ชัดเจนก็ได้รับคำชมค่อนข้างเยอะเหมือนกันใน part ที่แบบ
อ่าใช่ใช่
มัน มันเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ยากมาก ๆ เนาะสำหรับมาร์ค
ยากมากๆจริงๆก็ ผมว่าโหผมดีใจมากๆในกระแสตอบรับอย่างนี้นะเพราะว่า เออจริงๆการรับเรื่องนี้ของผมอ่ะอยากให้คนเห็นใน part การแสดงของเราแหละการที่เรารับหลาย character ทุกอย่างอ่ะผมจุดจุดมุ่งหมายในการรับ character อีก character หนึ่งนะ
อืม
คือการเล่นเล่นเพื่อค่าอีก character หนึ่งที่เคยเล่นมาให้เขา
อืม ให้ลืมภาพตรงนั้น
ให้ลืม ให้เขาคิดว่านี่มันคนละคนกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เรื่องนี้พอเราถูกเราอยากพิสูจน์อย่างนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าคนจะเห็นไหมแต่ณวันเนี้ยคนเห็นมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน success เราแล้วตอนนี้ผมรู้สึกผม success แล้วนะต่อให้ หนึ่งถึงสิบหกมันจะไม่ได้เปรี้ยงป้างไปกว่านี้แล้วแต่ณ ทุกวันนี้แค่นี้ผมก็พอใจมากๆแล้ว
พอเราได้เล่นเป็นบทแบบเด็กพิเศษเนาะ
อืม ใช่
ความยากง่ายหรือสิ่งที่เราได้เห็นจากตัวละครนี้มันยังไงบ้างคะมาร์ค
โหผมค่อนข้าง เข้าไปถึง ใจของคนที่ เขา panic อยู่ตลอดเวลา
อืม
คนที่คนที่ panic ตลอดเวลามันเหนื่อยมากนะมันเหนื่อยมากกว่าต้องวิ่งตลอดเวลาวิ่งตลอดเวลามันเหนื่อยกายแต่ว่า panic มันเหนื่อยตรงสมองกับเหนื่อยตรงใจที่แบบว่าต้องคิดตลอดเวลาแล้วบางทีแบบเล่นเสร็จกลับมาผมแบบโอ้ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ขยับตัวอะไรเยอะเลยนะแต่ในหัวแม่งคิดเยอะตลอดเวลาจนแบบโอ้มันเหนื่อยจังเหมือนเราใช้สมองหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนที่แบบ
อืม
เข้าใจของคนที่บอกว่าวันนี้เครียดมากๆบางทีเราเป็นคนไม่ค่อยเครียด
อืม
ในชีวิตจริงแต่พอไปเล่นบทที่แบบต้องเครียดอะไรเงี้ยอ๋อ คนที่บอกเขาเครียดมากๆในชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่นาอะไรเงี้ย
แล้วอย่างตัวมาร์คเองมาร์คจัดการยังไงกับตัวเองว่าจะถอดบทนี้ออกมาได้ยังไง
คือผมเป็นคน แบบเปิดปิดได้เร็วเลย
อืม
action คือชัดเจนได้เลยแล้วก็ออกก็คือก็ออกได้เลย แต่มันจะกลับมาตอนที่เราไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง
อืม
หมายถึงว่าเวลาอยู่ห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมี mood and tone ที่แบบห้องมืดๆเล็กๆบ้างบางทีชัดเจนมันกลับมาโดยที่เราแบบเราไม่รู้ตัวว่าชัดเจนกลับมาแต่เราแบบ
อืม
รู้สึกอึดอัดจังเลย panic จังเลยในห้องนี้แต่พอตื่นเช้ามาเฮ้ยเมื่อคืนเป็นไรวะ
อืม เราติดอะไร เราติดอะไรของชัดเจนมา
ติดความแบบ
นิ่งเหรอ?
เออแบบ panic อะกลัวกลัวในสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นน่ะหรือว่า
อือฮึ
คิดมากใน worst case ที่มันจะเกิดอะไรต่างๆแล้วอยู่ดีแบบ เฮ้ยเดี๋ยวไฟจะไหม้ปะวะนอนอยู่ในห้องหรือดูข่าวแล้วก็แบบ panic ว่าไฟจะไหม้ห้องปะวะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทั้งที่แบบไม่ไม่ได้มันยังไม่มีแววที่จะมาเลยอะไรเงี้ยไม่ได้มีเสียงเตือนก่อนหรืออะไรเงี้ยก็ห้องเงียบๆนอนเหมือนทุกวัน
แสดงว่าเราผูกพันกับตัวละครชัดเจนมาก
ใช่แล้วก็ตัวชัดเจนผมว่า ตอนที่เล่นเลยนะถ้าย้อนกลับไปช่วงนี้อาจจะหลุดไปแล้ว ช่วงที่ถ่ายทำอยู่ผมก็รู้สึกว่าผมติดแบ๊วขึ้นอ่ะ
ๆ ฮะ
เออติดแบ๊วพอชัดเจน
<chuckles> แบ๊วอยู่แล้วเปล่า
เออ ไม่ผมไม่
มัน
<laughs>
แบ๊ว
มากขึ้นกว่าเดิมเหรอมากมากมากขึ้นกว่า
เอาไม่แบ๊ว ไม่แบ๊วอาไม่แบ๊วเออ
เออมันรู้สึกว่ามันเป็น
เดิม
เออๆ
คนแบบติดแบ๊วอ่ะ
เออ ค่อย ๆพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนที่เป็น เออตอนที่เป็นชัดเจนรู้สึกว่าพูดช้าลงพูดเว้นจังหวะแบบชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็เออรู้สึกว่าแบ๊วขึ้นอ่ะเออมันแบ๊วขึ้นแต่ว่าตอนตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยมีแล้วน้อยลงแล้ว
อืม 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 จริง ๆ ถามหน่อย นี่มันคือบทนี้ถือว่าเป็นบทยากที่สุดสำหรับมาร์คไหม ในตลอดแบบ part ของซีรีส์อะไรที่เล่นมา
ไม่
ยาก
ผมตอบเสมอว่ายังไม่ใช่ บทยากที่สุดสำหรับผมนะคือบทต่อไป บทที่เป็นหมอเจ อันนี้ไม่ได้โยงเพื่อให้คนไปตามนะ
เออ
อ่ะอันนี้โยงไปเลยโยงไปเลย
แต่ว่า เอาโยงไปเลย
โยงไปเลยโยงไปเลย
ที่มันยากที่สุดอ่ะจะบอกตรงนี้ว่า อะไรที่มันยากจนมีอะไรให้เกาะได้อ่ะร้องไห้มีปมใหญ่มีอะไรให้เกาะ
อืม อืม
แต่หมอเจไม่มีอะไรให้เกาะ
อืม
สไตล์ feel good comedy
อืม
ตัวละครกลางๆ คนอารมณ์ดีทั่วไป
อืม
แต่จะทำยังไงให้คนน่ะ มองว่าตัวเจมันพิเศษกว่าแค่คนอารมณ์ดีทั่วไป
อืม
มัน feel good มากกว่าตัวละครตัวอื่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะธรรมดามากตัวละครเจมันไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีปมที่ใหญ่จะแบบ
อืมอืม
น่าสงสาร
อืม
มีอะไรให้เกาะขนาดนั้น อันนี้มันมีปมให้เกาะเยอะแยะไปหมดเลยตัวละครที่ผ่านมา
อืม
แต่ว่าหมอเจกลางๆเลย
แล้วความยากของตัวละครนี้มันมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงความกลางๆนี่แหละ เพราะว่าจะทำยังไงให้ความธรรมดามันพิเศษ
อืม แน่
เพราะถ้าเรามันธรรมดาก็สมมติเราดูเราก็ก็ธรรมดา
อือฮึ
ก็ธรรมดา ก็ตัวละครหนึ่งธรรมดา แต่แบบเฮ้ยมันเป็นธรรมดาที่มันไม่เคยเจอไหมคนที่แบบ
งงแล้วเนี่ย
งงไหมเคย
งงแล้ว
เคยเจอคนที่แบบว่าเขาธรรมดาจังเลยแต่แบบเราอยากมองเขาจังเลยไหม
อ
มันมีอะไรที่พิเศษ
แบบไม่เขาเขามีเสน่ห์จังเลยอะแต่เขาดูธรรมดามากเลยอะแต่เขาก็มีเสน่ห์เลยอันนั้นอันนั้นแหละ
่า เออเออ อืมอืม อืม
คือสิ่งที่เราต้องหาให้เจอในหมอเจ
อืม
แต่ว่าคนที่แบบ character จัดอยู่แล้ว
อืม
คนนี้เท่มากโคตรเท่สักเต็มตัวคนนี้เท่อยู่แล้วมองเลยลุคคนนี้เท่แต่หมอเจไม่มีอะไรให้จับต้องอย่างนั้น
อ่าชัดเจนอยู่แล้ว
มันเลยแบบเป็นความกลางๆที่เราจะต้องทำให้มันพิเศษให้ได้
อืมเรียกว่าโตขึ้นไปเรื่อยๆไหมเพราะด้วยบทเนาะมันมีขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆเลยของพี่มา
ใช่ ผมว่าผมดีใจในการแบบอยู่ในวงการนี้มากเลยอะเพราะว่า ผมไม่มีจุด peak
อืม
ในชีวิตเลย ผมค่อยๆก้าวทีละ step เลยอ่ะ
ก็ก้าว
มันทำให้เราได้เรียนรู้เพราะบางทีการเร็วมากเกินไปอ่ะน่ากลัว
อืม
สำหรับผมนะ มันน่ากลัวเกินไป เพราะเราไม่รู้ว่า ไอ้ทางเดินที่ผ่านเราขึ้นลิฟต์อ่ะ เราขึ้นลิฟต์ปึ๊กถึงเลย แต่เราไม่รู้ว่าการเดินแม่งเหนื่อยอ่ะ เราจะ เราจะรักการอยู่ตรงเนี้ย มากกว่า เราจะกลัวเสียดายในสิ่งที่เราสร้างมามากกว่าอะไรเงี้ย
แสดงว่ามีบางเรามีคำหรือมีอะไรที่มันคอยเตือนตัวเองไหมมากับ part ของการเดินอยู่ในวงการบันเทิง
เขาเตือนตัวเองตลอดว่าจริงๆเรามาจากไหน เราเราเรา passion แรก passion แรกของเราอะเราอยากเป็นอะไรตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย ความเป็นนักแสดงในตัวเรามันต้องอยู่ตลอดเวลา เพราะเราอยากเป็นอย่างนี้ถามว่าวันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนได้แต่ว่า ณวันแรกเราต้องมองกลับไปว่าเราเข้ามาที่นี่เพื่อต้องการจะสื่ออะไรให้คนดู เมื่อเราเป็นนักแสดงก็อยากสื่อทุก ๆ ตัวละครให้มีคุณค่าแล้วให้เขาอะรับชมอย่างแบบ อย่างน้อยก็มีความสุขต่อให้ไม่ได้อะไรอยู่ละครนั้นต้องขำต้องได้รอยยิ้ม
อืม อืม
อืม
ก็คือเรา อยากสร้างความสุขให้กับทุกคน
อืม ก็คงประมาณนั้น
แล้วมาร์กเองก็คือทำงานหนักมากเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีวิธีการแบบว่าแบ่งเวลา
มา
relax ดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างคะ
อืม ถ้าหยุดเลยนะ
อืม
มีสองอย่างคือผมจะทำทำความสะอาดห้องอ่ะ ก็ big clean อ่ะเวลาเรากลับมาเรา
อา
ดิคลีน
ก็โยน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 เนี่ยเราก็อาถูห้องกวาดห้องซักผ้าล้างจานเคลียร์ทุกอย่างล้างห้องน้ำ เสร็จวันหนึ่งแต่ถ้าได้หยุดอีกวันหนึ่งก็จะอาโทรนัดพี่สาวน้องสาวแล้ว
อืม
พาหมาไปคาเฟ่บ้าง
อา
พาพี่สาวน้องสาวไปกินข้าวบ้างป๊ากับแม่ไปกินข้าวบ้างอะไรเพราะว่าเรามาตรงนี้เราแลก เยอะเพราะเราเสียเวลาเพราะผมเมื่อก่อนอยู่แต่บ้านอะตอนนี้เรามาย้ายย้ายมาอยู่คนเดียวมันแบบ
เวลาส่วนตัว
เราเปลี่ยนไปอ่ะเรารู้เลยแล้วการอยู่คนเดียวมันแบบเราต้องเด็ดเดี่ยวเราแม่งเด็ดเดี่ยวอ่ะมันไม่ใช่โดดเดี่ยวนะแต่มันเด็ดเดี่ยวอ่ะ มันต้องเวลากลับบ้านเราไม่มีใครให้ แชร์
เออ
เราต้องเคลียร์ปัญหาของเราจบด้วยตัวเราเอง
อืม
ฉะนั้นพอหยุดปุ๊บเราก็จะกลับไปเคลียร์ปัญหาที่แบบ กลับไปแบบเอ้ยกลับไปอยู่บ้านเหมือนเด็กมาร์คในวันแบบสิบปีที่แล้วแบบขออยู่บ้านน่ะไม่ทำอะไรอ่ะก็นอนเล่นกับหมาคุยกับหลานก็ ให้แม่ทำกับข้าวทอดไข่เจียวอะไรให้กินอะไรอย่างเงี้ยให้สู่ความปกติอ่ะเออผมว่านั่นคือฮีลใจของผมแล้วกันงานที่เหนื่อย
หมาเธอเยอะอยู่นะ
อะไรนะ
หมาเธอเยอะอยู่
เยอะสี่ตัวแล้วผมว่าจะเอาเพิ่มอีกนะ
เอออันอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งเลยป่ะที่แบบว่าเป็นแบบจุดฮีลใจเราอะไร
อยากเปิดฟาร์มนะ ด้วยเพราะว่าหลานโตแล้วอะเมื่อก่อนหลานเมื่อก่อนติดหลานมากกว่าติดหมานะแต่หลานอะมันโตแล้วมันเด็กเด็กแล้วเป็นเด็กผู้หญิงด้วยเราก็เล่นด้วยเยอะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเข้าประถมประถมแล้วก็เริ่มไม่ค่อยเล่นกับเราแล้วโตขึ้นแล้วเป็นสาวแล้วก็เลยต้องไปหนักกับหมาแทนแต่หมาเนี่ยว่าจะคุยพี่สาวว่าถ้าเรา
อืม
success ในอันนี้มากขึ้นมีเงินมากขึ้นเงี้ยอยากเปิดฟาร์มเลยนะ
อืม
อ่า
คิดอยู่
จริงจังขนาดนั้นแล้ว
เอาให้ตัวเองนะหมายถึงให้
อ่
เออ
ตัวเองมีความสุขในการแบบหยุดแล้วเราได้ไปฟาร์มเราอะไรอย่างเงี้ย
า
อืม
แสดงว่าอย่างนี้เราแสดงว่าเราเป็นคนชอบสัตว์มากเลยใช่ไหม
ก็ชอบนะแต่ชอบจริงๆชอบเด็กมากกว่าเด็กผู้หญิงโอ้โห
อืม
love มาก love มากเด็กผู้หญิง love มาก
ไม่น่าเชื่อ
เหมือนเจอตอนจริงผมเป็นคนแบบชอบ
เออเออ
ตอนที่ไปเจอของลูกพี่ลีเดีย
อ่า
เออ เป็นไง
ตาย
อ่าอยากเล่นด้วย
โหสุด
เราต้องลองไปเจอเอบิเกล
เออแล้วเจอไปเกลยัง
ๆยังเขาไม่ได้กลัวเขาไม่อยาก เขาไม่อยากให้ผมเจออ่ะแต่ว่า
กลัว
เออ
ได้เจอด้วยงานเราก็แบบโหจะเจอเด็กเต็มไปหมดเลยผม
เออ
happy มากทำงานจนลืมว่าแบบทำงานอยู่เล่นกับเด็กแบบเพลินเลยอ่ะอืม
นะครับอ่ะสุดท้ายเอาฝากติดตามหน่อย อี พี ของสกู
ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับวันนี้มีตอนสองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ High School Frenemy นะครับมิตรภาพคราบศัตรูตอนนี้เดินทางถึง อี พี แปด แล้วครึ่งทางแล้วเหลืออีกแปด อี พี ก็อย่าพลาดสัก อี พี แล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันจะเคลียร์ปมทีละตัวละครแล้วก็สำหรับคนที่ติดตามตัวละครที่ชอบตัวละครไหนก็อย่าพลาดสัก อี พี แล้วกันครับผม